สวัสดีพี่น้อง คอฮานอยสู่คู่สู่คนเนาะ เป็นจังไดเนาะ วันที่ 17 บ่เป็นท่าเนาะพี่น้องเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 16 พารวย Channel เด้อพี่น้องเด้อ กับช่องตาขุนพารวย สองช่องทาง ช่องยูทูบของปู่ขุน มื้อวานนี้บ่เป็นท่าปานใดเนาะพี่น้องเนาะ ฮานอย อาทิตย์สองอาทิตย์แล้ว บ่ค่อยสิเข้าปานใด มีแต่ได้มื้อละน้อยสองน้อย แต่ก่อนนี่เคยสี่ ห้า หก เจ็ด อยู่ปานนั้นเนาะ บัดนี้น้อยลงแล้วพี่น้องเอ้ย เฮ็ดจังใด ก็ขอโทษขออภัยเด้อ มันก็มาตามตำราเก่านั่น แต่มันหังบ่เข้ามา จักเป็นจังได๋ เฮ็ดตำราก็อันเก่าอยู่ แต่หากมันหังหลุดไป มื้อนี้วันที่ 18 สิเป็นจังได๋ สิกู้ขึ้นมาได้บ่พี่น้องเนาะ ติดตามไปเด้อพี่น้องเด้อ อย่าเฝ้าทิ้งเฝ้าป๋าไป ของผู้ใดก็บ่เข้าปานใดดอก เลขฮานอยก็ได้ ลาวก็ บัดลาวพัฒนาเพิ่นเป็นท่าอยู่พี่น้องเนาะ ได้แตกอยู่ รัฐบาลก็ได้แตกดีอยู่ บัดฮานอยนี่ เดี๋ยวนี้บ่เป็นท่าปานใด บ่มาแฮงคือเก่า มาหน่อยๆ มื้อวานนี่ก็ได้น้อยเดียวนี่ มื้อวานวันที่ 17 ได้ ปกติน้อยเดียว ได้ 8 ได้ 86 นะพี่น้อง ตั้งไป 89 เป็น 86 กลับหัวไปตัวหนึ่ง แต่หังเข้าได้อยู่ 8 มื้อนี้ของวันที่ 18 สิเป็นจังไดก็มาเบิ่งเนาะ ทบทวนอันเก่าก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ของมื้อวานนี่ ฮานอยวันที่ 17 สิงหาคม เฉพาะกิจกะจับคู่ให้ก็มี 9 90 19 05 89 วิ่ง 90 กลมเด่นกลมเน้น 90 รอง 89 พิเศษ จับคู่ 67 78 75 70 วิ่ง 67 กลมเด่น 67 รอง 70 ปกติ จับคู่ 89 19 05 90 วิ่ง 89 กลมเด่น 89 รอง 90 VIP จับคู่ 45 56 75 52 วิ่ง 45 กลมเด่น 45 รอง 52 อันนี้ของมื้อวานเด้อพี่น้องนี่เด้อ อันเว้าอยู่นี่ของวันที่ 17 ของวันที่ 18 ยังบ่ทันออกไป เบิ่งก่อน เดี๋ยวนี้ล่ะสิออก เดี๋ยวนี้ล่ะ ทบทวนอันเก่าให้เบิ่งซื่อๆดอก ว่ามันอยู่หม่องใด น้อยใดผ่านน้อยใดบ่ผ่าน บ่ผ่านสามน้อยพี่น้อง ผ่านน้อยเดียวคือปกติเนาะ เอามื้อนี้เบิ่งวันที่ 18 เด้อพี่น้องเด้อ คือเอาให้คิดว่าเอาคักๆ เน้นจัดคักๆ เลยเด้อนี่ ว่าสิผ่านสี่น้อยพุ้นละพี่น้อง เอาบ่เว้าหลายใหญ่ห่าง จัดไปเลย จับคู่ฮานอยเฉพาะกิจพี่น้อง จับคู่ 65 65 67 67 67 72 72 62 วิ่ง วิ่ง 65 วิ่ง 65 วิ่ง เป็นนำจับหน่อยตัวบ่พี่น้อง มันบ่เข้า เป็นนำจับสี่คู่บ่ จับหกคู่มันจังสิเข้า จะเอาสี่คู่นี่แหละเนาะพี่น้องเนาะ วิ่ง 65 กลมเด่น 65 รอง 62 พิเศษ พิเศษ จับคู่ 45 45 2 24 24 14 14 43 วิ่ง วิ่ง 4 5 4 5 วิ่ง 4 5 วิ่ง กลมเน้น กลมเด่น 4 5 รอง 4 3 ปกติ ปกติ จับคู่ 4 5 92 92 ตัวนี้ 92 72 ใครอยู่มันมีกว้างอยู่ เดี๋ยวมันเขียนสิผิดล่ะ 72 34 34 วิ่ง 4 5 4 5 วิ่ง กลมเน้น กลมเด่น 4 5 รอง 34 VIP VIP จับคู่ 89 12 32 32 86 86 วิ่ง 8 9 8 9 วิ่ง 8 9 วิ่ง กลมเด่น กลมเน้น 89 รอง 86 ทิ้งเบอร์โทรกันพี่น้อง ทิ้งเบอร์ไลน์ เบอร์ไลน์ เอาเบอร์ไลน์ดีกว่าเนาะ เดี๋ยวมีผู้อยากโทรทางไลน์ ผู้มีไลน์ก็โทรมาทางไลน์ โทรมาบอกเลขเด้อพี่น้องเด้อ อย่าโทรมาถามเลข เลขเบิ่งในยูทูบเอา 093 93 4498 98 22 38 แม่นบ่ล่ะ แม่น เบอร์ไลน์พี่น้อง ไผอยากมาเป็นเพื่อนก็มา ปู่ขุน หาพี่น้องแคปหน้าจอเด้อ ผู้ใดเข้ามาแล้ว แก้มือเบิ่งกันนะ มื้อนี้ฮานอย วันที่ 17 ได้น้อยเดียว วันที่ 18 เอาหลายๆ น้อยเบิ่งกันนะ เอาหลายๆ เด้ง หลายๆ น้อยเบิ่งกันนะ เอาเงินเนาะพี่น้องเนาะ ที่ 18 เอาลาวนำ ลาวก็มาเด้อ มื้อนี้ลาวพัฒนา หลายลาว รายการลาวมีสามลาวพุ้นพี่น้อง ลางเทื่อก็เอาลงบ่ทัน ลงบ่ได้ ลางบางลาว คันมันมีทางมาจิต มีจิตนิมนต์หลายทางก็บ่ได้ลงเด้อพี่น้องเด้อ ขอโทษขออภัย ลางเทื่อก็บ่ว่าง ลางเทื่อก็ว่างเนาะพี่น้องเนาะ เอ้า มื้อนี้วันที่ 18 แล้วเด้อพี่น้องเด้อ ฮานอยเฉพาะกิจมาแล้วพี่น้อง แก้มือ แก้มือ ฮานอยเคยเป็นแชมป์แม่ เฉพาะกิจเคยเข้าตลอด บ่เข้ามื้อวาน แต่ว่ามื้อนี้บ่โดนดอก เฉพาะกิจเดี๋ยวก็มา ทุกนอยนั่นล่ะ งานฮานอยนี่ ส่วนมากสิมาดีอยู่พี่น้องเนาะ เอาพี่น้องมาเบิ่ง มานี่เฉพาะกิจมาแล้ว มาทุกนอยนั่นล่ะ เอา วันที่ 18 สิงหาคม พ.ศ. 2566 เฉพาะกิจจับคู่ 65 67 72 62 วิ่ง 65 กลมเด่น 65 รอง 62 พิเศษ จับคู่ 45 24 14 43 วิ่ง 45 กลมเด่น 45 รอง 43 พิเศษ 4 คุ้มพี่น้อง ปกติ จับคู่พิเศษกับปกติมาตัวเดียวกันเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งเอา จับคู่ 45 92 72 34 วิ่ง 45 กลมเด่น 45 รอง 34 ตัวหนึ่ง ตัวกลมตัวเดียวกันอยู่ปกติกับพิเศษพี่น้อง แต่ว่าตัวรองกลับกัน ระหว่าง 43 กับ 34 เป็นคู่เดียวกัน คู่เก่งเด้อพี่น้องเด้อ เป็นตัวเดียวกัน VIP จับคู่ 89 12 32 86 วิ่ง 89 กลมเด่น 89 รอง 86 เอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ คู่อันใดมักกะจัด อันใดขัดกะผ่านไป ทางช่องก็ให้เป็นแนวทาง การไปจับหารวยยามมื้อแลง โอที โอที พี่น้อง รวยรายวันเนาะพี่น้องเนาะ ตอนเย็นๆ มาเลิกงานเลิกการ บ่มีโอก็มาทำโอพี่น้อง บ่แตกหลายมื้อแล้ว นิ่ง พี่น้องเอฟซีเอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อ มักคู่ใดจัด ขัดคู่ใดกะผ่าน ให้พี่น้องสุคู่สุคนโชคดี โชคโชคหมานหมาน มื้อนี้วันที่ 18 ร่ำๆ รวยๆ กันทุกคน เฮงๆ ปังๆ อย่าเจ็บอย่าจนกันเด้อ พ้อกันใหม่สุดต่อไป สวัสดี